ไอ้เจ้านิพุทธบูชาตอนเนี้ย
นี่มันต้องรอตีมาตีได้
เอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้านิกมงเข้าไปเรียบร้อยไหมยังอยู่ที่เจ้าซาเปิดได้อยู่สุชาติมงมาเรียบร้อย
เอาเงินแสนมาลงก่อน
10-3นะครับเปิดหนึ่ง ยกสองเอาปักเข้าไปเรียบร้อย เอายกหล้นกระติบเปิดหนึ่งยกสองเจ้านิกปักเข้าไปโอ้โหได้มาอีกหนึ่งแต้ม เอาโมงมาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปเรียบร้อยได้อีกแต้มเป็น5-10แล้วครับกระติบเสือไปเอาสุชาติเปิดหนึ่งเจ้าซายกเข้ามายกล้นเบายกล้นเบาโอ้โห
ไม่กิน
10-5นะครับ เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้านิกปักเข้าไปเรียบร้อย
พอดีคำเลย
เอาเปิด เอายกเอาเจ้านิก เจ้าซาเปิดติดยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าสุชาติมงมาโดนเกี่ยว ยกเข้าไปเจ้านิกมงไปข้างหลังเอาแล้วเจ้าอาร์ตเปิดเข้าป่าเข้าดงไปร้านค้า5-10นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงมาโดนเกี่ยวเจ้ากระติบน้อยเอายกขึ้นไปเจ้านิกเอาเจ้าอาร์ตดิ้นได้อยู่ที่เจ้าสุชาติเอาสุชาติมงมาลง โอ้โหนะครับมงข้ามหลังหัวเจ้านิกมานะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไป5-10เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาสุชาติมงมาเอามงไม่ข้าม เอาแล้วครับ6-10เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามา เอามงเอามงไม่ข้าม เอาแล้วครับมาแล้วครับ7-10เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาดูโอ้ยเจ้า นิกทำเสียเองนะครับ เอาครับฝั่งนี้ต้องล็อกไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งให้เจ้าซะขึ้นแท่นนะครับ โอกาสไล่แซงยังมีนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาปักเข้าไป เอาแล้วครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองเข้ามาเอาสุชาติเอา เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งกระติบยกเข้าไปอยู่ที่เจ้านิกเอาหยอดโอ้โหนี่แหละครับ ลูกถนัดของเจ้านิกนะครับย่องเบาแล้วหยอดหน้าเน็ต เขาแจ้งเตือนมาน่ะดีแล้วเปิดหนึ่งยกสอง เปิด ยกอยู่ที่เจ้านิกปักเข้าไป มาแล้วครับ8-10ทักทาย104ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจไลฟ์สด ของตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเอาเปิดเอาแล้ว มาแล้วครับไล่มาเป็น9-10แล้วครับ ตะกร้อกลมๆ12รูอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรและข้ามหัวแปรระหว่างเจ้านิกพุทธบูชากับสุชาติตำนานหัวระเบิดนะครับ เอาครับเปิดหนึ่งเอาเปิดไม่ค่อยดีด้วยอยู่ที่สุชาติ เอามงมาโอ้โหยังมงหัวเบี้ยวได้นะครับสุชาตินะครับ
น้องกินให้หมดเลย
10-9นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าเอาแล้วอยู่ที่เจ้านิกปักเข้าไป เอาเปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่สุชาติปักเข้าไปโดนเกี่ยวเอายังได้อยู่10-9นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปโดนเจ้าซาเกียว 9-10นะครับ เอาเปิด ยกสุชาติปักเข้าไปโดนเจ้านี่โอ้โห เสียดายแทนเจ้ากระติบน้อยนะครับแต่มีรายการเตะอยู่นะครับ เอาเปิดหนึ่งกระติบยกเข้าไปปักเข้าไป โอ้โห9-10นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปโอ้โห10-9เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปอยู่ที่นิกปักเข้าไปเอาสุชาติ โอ้โห เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าไปยกเข้าไปปักเข้าไปยังอยู่เอาละครับยกเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งสุชาติมงบ้าโอ้โห ยังอยู่10-9เอาเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่กัน เอาเปิดหนึ่งยกสอง เอามงมากระติบเปิดหนึ่งยกสองเจ้านิกปักเข้าไปเอาโดนเกี่ยว โอ้โห9-10แล้วครับเปิดหนึ่ง ยกสอง เอามงมาเอาแล้วแต้มเท่าแล้วครับ เอาแล้วครับเจ้ากระติบเติมไป10-10เปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไปเอายังได้อยู่มงเข้าไปโอ้โห เอาแล้วครับเป็นเรื่องนะครับ ไม่รู้ฝั่งไหนใสเกินครับแต่ก็ไม่มีใสนะครับตอนนี้กระติบน้อยกับ นิกพุทธบูชาแซงขึ้นไป เอาเสิร์ฟไปอาร์ตเปิดหนึ่งเอาซ่ายกเข้ามา เอาบวงมาโอ้ ยัง เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป ปักเข้าไป ยังโยเอาลง ฮะ เอาฝนตกแล้วนะครับเอาเสิร์ฟไปเอาทัดเน็ตด้วยเอาแล้วสุชาติว่าไงมงมาเอาโอ้โห10-11เอาเสิร์ฟมา เจ้านิกเปิดหัว กระติบยกเข้าไปอยู่ที่นิกปักเข้าไป นะครับ ขวามาลามิชาไหมครับไปนะครับ เอาหมวงมากระติบเปิดหัวได้เอายกอยู่ที่เจ้านิกปักเข้าไปเอาซาเกียวเอายกเข้ามาอยู่ที่สุชาติเอาหมวงมากระติบเปิดหนึ่งยกสองเจ้านิกปักเข้าไป โอ้โหเอาแล้วครับ แต่ก็กลมๆ12รูอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต้มตามมาตลอดตอนนี้แซงนะครับ12-10ลูกเดียวเกมนะครับ แต่ก็ไม่มีใสนะครับ12-10เกมไม่เกม ซาเปิดหนึ่งยกสองอสุชาติมงมาโอ้ย ยังอยู่นะครับยังไม่เกม เติมมาเปิดหนึ่งยกสอง เอามงไปเอาแล้วเจ้าซาเกี่ยวติดอยู่ที่สุชาติมงมาโอ้โห ปักเข้าไปเอา ยก ปักเข้าไปเอายก กระติบยกเข้าไปใหม่ที่นี่ปักเข้าไป โอ้ ฝนตกของจริงนะครับนักกีฬาก็หัวเปียกกองเชียร์ก็หัวเปียกแอดมินก็หัวเปียกเปียกเข้ากันหมด เกมไม่เกมนะครับ เปิดหนึ่งยกสอง ปักเข้าไปโดนเกี่ยวเอายก ปักเข้าไปเรียบร้อย โอ้โหเจ้า ติ๊บเจ้านิกพุทธบูชานะครับพลิกชนะนะครับ สกอร์13-10โอ้โหถือว่าสุดยอดทั้งสองฝั่งนะครับ